สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลต background สวยๆ สีสันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า จะเป็นแบบออกแนวสีสันสวยๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะ สามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนอื่นครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมา แล้วก็เอารหัสมาใส่กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้จะมีสองไฟล์แบบนี้เลยนะครับ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะครับ มาที่ Premiere Pro นะครับ ให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะครับ หาคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็ลากไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึง เลื่อนหาคำว่า background ครับ วี เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลยนะ สองตัวเลยอ่ะ background เนี่ยก็ควรจะอยู่ลายหนึ่งแล้วกันอ่ะไว้ที่ลายหนึ่งแล้วก็ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับเป็นไฟล์ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น โฟร์ เค เนี่ยมันก็จะสวยงามแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครใช้โปรเจกต์ที่เล็กกว่า โฟร์ เค เนี่ยเพื่อนๆลากลงที่ไทม์ไลน์เสร็จแล้วเนี่ยลากคุมนะลากคุมทั้งสองตัวแล้วก็คลิกขวา แล้วเลือกคำว่า set to frame size นะให้มันพอดีกับโปรเจกต์แบบนี้อ่ะแล้วก็ปรับแต่งตัวเทมเพลตตัวนี้ครับกดที่ตัวเทมเพลตนะแล้วมันก็จะเด้งมาที่แถบ edit ตรงนี้ ตรงนี้ครับมันก็จะมีให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีได้ เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนแบบไล่เฉดสีไปเลยนะเออลองปรับแต่งกันดู แล้วก็สีเงาเนี่ยมันจะเป็นสีเงาของแต่ละชั้นอย่างนี้นะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะสีเงา ถ้าเกิดเราปรับเป็นสีดำเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เงาอย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ค่อยสวย หรือใครอยากจะปรับเป็นแบบให้สีแดงๆไปเลยอย่างเงี้ยลองดู อ่าประมาณนี้ก็ได้ หรือใครอยากจะปรับยังไงก็แล้วแต่นะเออ อันนี้เป็นสีเงา แล้วก็ไอ้สีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเพื่อนๆไปลองเปลี่ยนกันดูได้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเลือกสีอะไรดี เออ เพื่อนๆลองเปลี่ยนกันดู อ่า อะไรประมาณนี้ ส่วนของผมเนี่ยผมว่าสีขาวโอเคแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ มันก็เวลาเพย์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบยุบยับยุบยับอย่างเงี้ย น่ารักดี นี่ครับ เพื่อนๆลองเอาไปวางแล้วก็เอาวิดีโอของเราเนี่ยมาย่อวางบนนี้ได้นะ หรือจะใส่เป็นข้อความน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ไปขึ้นช่วง ข้ามซีนอีกช็อตหนึ่งอะไรเงี้ยเอาลองไปใส่กันดูแล้วกัน <laughs> เออ ใส่ได้หมดอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีสีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเปลี่ยนได้ก็คือสีหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสีตามนี้เลยนะแล้วก็สีเงาสีเงาอ่ะลองเปลี่ยนดูอ่ะสมมุติใส่สีดำอ่ะแล้วก็ความฟุ้งเงาเนี่ยเพื่อนๆลองปรับดู นี่ครับความฟุ้งเงามันก็จะเป็น เงาเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะอันนี้มันจะแบบชัดๆหน่อยเงาเออหรือถ้าเกิดใครลองเปลี่ยนสีดูสีขาวจะเป็นไง อ่ะสีขาวมันก็จะทำให้ background เรามันจะฟุ้งๆหน่อยอะไรประมาณนี้ อ่าลองปรับแต่งกันดูได้เลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะเออ อ่าอย่างนี้ก็สวยงามเห็นไหมมันก็จะแบบดูมีมิตินิดๆอะไรอย่างนี้สองตัวสองแบบแบบน่ารักเลยนะเออสวยงามมากสำหรับเทมเพลต background ในตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถลองโหลดไปเก็บไว้ได้นะคลิปเก่าๆเนี่ยผมเคยทำ background แจกแบบ ค่อนข้างเยอะแล้วนะพวกเกี่ยวกับ background อะไรเงี้ยเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะทำแจกมาเยอะมากก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากๆชอบไม่ชอบยังไงครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรืออยากจะแนะนำติชมอยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้ติดขัดปัญหาตรงไหนสำหรับโปรแกรม Premiere Pro Template อะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาปรึกษาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ